สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันจากคลิป random ดวงความรักเนาะ ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ ราศีเมถุนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นมนต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ ราศีเมถุนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าพลังงาน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะ ขอเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อน ชาวกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ อะไรจ๊ะ The Moon Queen of Pentacles 9ไม้เท้า แล้วก็1ดาบเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาในตอนนี้ดูว่าคุณมีความกังวลใจอะไรบางอย่าง มันเหมือนตัวคุณมีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความกังวลใจกับ เรื่องบางเรื่องอยู่ด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ มันมองว่าอาจจะเป็นจุดที่ตัวคุณกำลังใช้ความคิดหรือมีความลังเลใจ บางคนอาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณหรือว่า เลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองในการคิดในการตัดสินใจบางอย่าง คุณกำลังส่องอะไรอยู่ กำลังประเมินอะไรอยู่เยอะเลยในตอนนี้นะคะ เหมือนถ้าเป็นในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ใหม่ หรืออะไรยังไงก็ตาม เหมือนว่าคุณก็กำลัง พินิจพิจารณาแล้วก็ประเมินเรื่องราวต่างๆอยู่ใน ช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ มันจะมีโอกาสในการได้เริ่มต้นนะคะ ทิศทางพลังงานที่ รู้สึกว่า อยากมีทิศทางในการได้ไปต่อจริงๆประมาณเนี้ยมันจะมีโอกาสมีการเริ่มต้นพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางเป็นอะไรที่ แฮปปี้แหละ ดีต่อใจแหละ ประมาณนี้ มนมองว่ามันก็มีแนวทางที่แบบมันจะมีความชัดเจน มีความแบบ เป็นแนวทางที่มัน เราตัดสินใจหรือเราแก้ไขอะไรให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นได้มันเป็นอะไรที่คุณแบบอยากจะชัดเจนขึ้นน่ะ ฉะนั้นในเวลานี้ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจ ยังไงดีเนาะ เพื่อไปสู่เส้นทางที่เรา planning เอาไว้นะคะ ว่าอยากจะให้มันเป็นในแบบที่ เราคิดเป็นในแบบที่เราตั้งใจนะคะ ทีนี้มันเหมือนกับคุณก็วิเคราะห์อะไรเยอะเลยเนาะ เพราะไพ่ออกมาทั้งเด็กถือดาบนะคะ The Moon ด้วย แล้วก็มันมีอะไรที่คิดอะคิดวกคิดวนอะนะคะ หรือว่าใช้ความคิด ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกต่างๆมีเกณฑ์ที่ชาวธาตุลมนะ คุณอยากจะ เริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วย เริ่มต้น โมเมนต์หรือว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เหมือนว่าคุณก็จะ พิจารณาเป็นพิเศษเลยทีเดียว อะ ณ จุดนี้ทีนี้พลังงานที่ ขึ้นมานะคะ มันมองว่าก็จะอยู่ใน เวของความชัดเจนนะคะ อยู่ใน เวของการที่คุณจะได้มีแนวทาง มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นเนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันเป็นทิศทางที่แบบ น่าจะรับรู้ได้เนาะว่า เดี๋ยวต่อจากนี้คุณจะทำอะไรให้มันไปในเส้นทางไหนเนาะ จากการคิดวิเคราะห์พิจารณาของคุณมาสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจแล้วก็ ดีต่อใจอะ ไม่ toxic ไม่ทำร้ายตัวคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอแล้วก็ ต่อยอดให้ความมั่นคงกับจิตใจของคุณได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้น จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็ ในแง่มุมอย่างไรบ้างเนาะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วง ระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะคะ พยายามจะ move on จากอะไรสักอย่างเปล่า เหมือนคุณอยากไปข้างหน้าแล้ว อยากพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองนะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่แบบมัน มุ่งไปแล้วเป็นเป้าหมายเป็นปลายทางชีวิตที่ดีต่อตัวคุณนะคะ เหมือนตอนนี้อาจจะเริ่มไปโฟกัสความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้ พลังงาน6ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ มันมีแง่มุมของการที่เริ่มรู้ว่าเราจะไปต่อในทิศทางไหน แล้วก็จะพัฒนาตัวเองอย่างไร เพื่อที่จะได้ success หรือว่าสำเร็จใน ปลายทางในแบบที่เราตั้งใจนะคะ ตัวคุณในเวลานี้มนคิดว่ามีเสน่ห์นะ แล้วก็คุณจะมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่ เข้ามาแล้วคอยบอกคุณว่าคุณควรจะไปในเวไหน มันถึงจะแบบ แฮปปี้นะคะสำหรับตัวคุณเป็นพลังงานที่แบบดีต่อใจจริงๆ ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางมันก็เหมือนกับการที่เราน่าจะ ได้มีปลายทางมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนาะกับแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอะที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ อ่ะก็เป็นในทิศทางแนวทางนั้น ในเส้นทางอะพอหกไม้เท้าขึ้นมามันรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่ได้แบบเป็นการ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เป็นลักษณะของการที่ก็มีความยากหรือมีความแบบ จึ้งใจอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณใส่ความพยายามนะคะ หรือว่า ทุ่มเท กับในเรื่องราวตรงนี้มากพอเนาะ มนว่าก็คงมีโอกาสในการที่จะ success หรือว่า มีโอกาสในการที่จะสำเร็จได้อะค่ะ ในแบบที่ คุณตั้งใจนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้ทิศทางมันก็มองว่าเดี๋ยวมันจะมีความแบบ เรียกได้ว่า rebirth มีการฟื้นฟูแล้วก็ปลดล็อกกับพลังงานที่ มันหนักมันหน่วงทางความรู้สึกมา10ดาบเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เรื่องราวมันก็หนักหน่วง เอาการอยู่นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวมันคงจะมีแนวทางนะคะ ปลายทางทางออกที่โอเคแหละ ทั้งสำหรับ ตัวคุณแล้วก็สภาวะแวดล้อมข้างเคียงเนาะ พอ10ดาบขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันเลยมองว่ามันก็คงจะมีโอกาสที่แบบ คุณจะได้ปลดล็อกกับอะไรที่มันติดค้าง มันหน่วง มันหนักอะทางความรู้สึกมานะคะ อาจจะไม่ได้ต้องทนกับ สภาวะแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์อะไรที่มันหน่วงอีกต่อไปแล้ว คือเราจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นเนาะ จากปัญหาที่มันติดค้างมานาน หรือว่าคาราคาซังในความรู้สึกนี่แหละ เพราะว่าบางคนคุณน่าจะผ่านกับประสบการณ์ความเสียใจนะคะ ความผิดหวังจากการคาดหวังแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียว สำหรับคนที่เขาจบไปแล้วของคุณเนาะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ เราไปดูกันเลย King of Pentacles นะคะ 4 เหรียญ 10 เหรียญ 3 ไม้เท้า แล้วก็ 6 ถ้วยเนาะ เพราะว่าคนคนนี้นะ เขาก็รู้สึกแหละ นึกถึงความทรงจำดีๆนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ ระหว่างตัวคุณตัวเขา มันก็มีแง่มุมที่ให้จดจำ มีแง่มุมดีๆอยู่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามี passion มีความรู้สึกว่าอยากพยายาม อยากไปต่อ ใน way ที่แบบในมุมที่สบายใจกันทั้งคู่อะ มันเหมือนคนคนนี้เขาก็รอจังหวะเวลานะคะ ในการที่จะทำตามแผน ทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนาะ มันเหมือนทิศทางตรงเนี้ยค่ะ คือ เขาก็รู้สึกว่า ณ บางช่วงเวลาบางสถานการณ์คุณก็เป็นพื้นที่ safe zone ที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่มนว่าในเวลานี้เขาน่าจะคิดเยอะเป็นพิเศษว่าจะต้องตัดสินใจอะไรยังไง เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกนะคะของคุณ ของเขาออกมาอย่างเต็มที่เนาะ มีพลังงานสี่เหรียญดูเหมือนเป็นคนที่กำลังคิดมาก พินิจพิจารณา คิดวิเคราะห์ให้มันมีความรอบคอบมากที่สุดอะ ก็มองมาที่ความสัมพันธ์นี้มนไม่ได้รู้สึกว่าเขามองว่ามันมีความ toxic อะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ จะมีแนวโน้มในการ take action อะไรไหม 2 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ ไพ่ Death Page of Cups แล้วก็มี 1 ไม้เท้าเนาะ บางคนอาจจะ take action ในเรื่องของการปรับจูน การ balance ในความสัมพันธ์นะคะ ให้มันอยู่ในจุดที่มันโอเคขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นว่าในการที่จะเข้ามา commitment อะไร แต่ว่ามนมองว่าก็อาจจะมีการ ending กับปัญหาเริ่มต้นอะไรบางอย่างให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจมากขึ้นนะคะ อาจจะมาโฟกัสกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แล้วก็ใส่ passion ใส่ความพยายามบางอย่างเข้ามาเนาะ มันเหมือนเป็นการปรับตัวนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะคะว่าแนวโน้มทิศทางในความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คนที่จบไปแล้ว แล้วก็สำหรับแล้วก็ตัวคุณนะ 8 เหรียญ เด็กถือไม้เท้า 2 ไม้เท้า 6 ถ้วย 5 ดาบ มนว่ามันก็มีโมเมนต์ มีอะไรให้หวนได้นึกถึงแหละค่ะ แต่ว่าถามว่าตอบโจทย์ไหม หรือว่ามันยังมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรไหม มนว่าก็ยังมี ยังมีจุดที่รู้สึกว่า ก็ต้องโฟกัสที่ตัวเอง หรือว่าโฟกัสกับบางจุดที่มันสำคัญจริงๆอะ โฟกัสทุกจุดไม่ได้นะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ตอบโจทย์ประมาณนี้ แต่คิดว่ามีโอกาสในการได้เริ่มต้น หรือว่าพูดคุยกัน ทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจกัน หรือมันแบบมีช่วงให้หวนนึกถึงช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆที่จะเกิดขึ้น มนขออนุญาตไปต่อ คือคิดว่ายังไม่ได้เติมเต็ม แต่มีโอกาสในการเริ่มต้น อาจจะมา healing ความรู้สึก heal จิต heal ใจ เพื่อรอจังหวะที่ดีในการไปต่อก็ได้ คือมันเป็นการเริ่มต้นแหละค่ะ เป็นการเริ่มต้น แล้วก็อาจจะได้ขอโทษขออภัยหรือปลดล็อกอะไรบางอย่าง คือเป็นการเน้นไปเรื่องของการ heal ความรู้สึกอะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ 4 เหรียญ 8 ถ้วย Queen of Swords 9 ดาบ แล้วก็ The Magician ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องของแรงดึงดูดแหละ Manifest ก็อยากให้คุณทำตามเป้าหมายของตัวคุณน่ะ ถ้าสถานการณ์ไหนมัน toxic มันไม่ไหวก็ไม่ต้องอดทนนะ ก็ออกมาได้นะคะ คือคิดเยอะแต่คิดเยอะได้ แต่ว่าอย่าไปกังวลจนเกินเหตุ ก็ทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น ถ้าแน่ใจแล้วก็ตัดสินใจออกไปได้เลยนะจ๊ะ โอเค มาดูลัคนาราศีกันนะคะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะ กุมภ์ ราศีกันย์ กรกฎนะคะ แล้วก็กันสามมีนนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ